สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็สั่งซื้อน็อตอุดรูกระจกของ M Slaz นะครับ เพิ่งได้ของเมื่อกี้นี้เอง เดี๋ยวเรามาแกะซองดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าได้ของตรงตามที่สั่งไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ได้มาราคาไม่แพงครับ ประมาณ 70 กว่าบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ นี่ครับก็จะติดคำว่า Yamaha มาให้นะครับ แพ็คใส่กล่องมาอย่างดีนะครับ เป็นน็อตหมุดสีทองนะครับ สวยงามครับ สีทองสีเดียวกับโช้ครถเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ที่รถพร้อมๆกันเลยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปในรูน็อตกระจกของเดิมนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ปิดเพื่อไม่ให้เวลาฝนตกน้ำมันเข้าไปขังนะครับ เดี๋ยวมันเป็นขี้สนิม ถ้าวันใดวันหนึ่งเราเบื่อกระจกแต่งปลายแฮนด์แล้ว เราสามารถเอากระจกเดิมกลับมาใส่ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ข้างขวาจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะติดประกับนิดนึงใส่แล้วสวยไหมครับ เพราะเป็นสีทอง
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ